โอ้ ขายหยังนี่ยาย ขายอยู่ในป่าในดอนวะ
ลบมึง
ป่าในดอนนี่
ลบมึงเบิ่งล่ะ
มีคนซื้ออยู่ติ เดี๋ยวขับรถเบิ่งก่อน ขายคนตัดหญ้าเนี่ยบ่ เนี่ยเลย เห็นหลายเทื่อแล้วว่าบ่ได้แวะถามมึง
ไปถามมึง
เห็นเขาขายเป็นปีเลยเด้ ขายได้อยู่บ่ ขายไปซื้อบ่ ขับรถไปเบิ่งก่อน
มีแต่ปลากับปลา
มีแต่ปลาเนี่ย อีกอย่างมันใกล้ตลาด ไปนี่ก็พี่หมดแล้วเนาะ มีคนจอดซื้ออยู่บ่ นี่จังได๋ เล่นของมึง แต่ว่ามายามใดก็มีรถจอดจักคันได้ล่ะ แล้วก็ขายอยู่คู่มื้ออยู่เลย
ไม้ละ 10 บาท
ไม้ละ 10 บาท เออ ถืก
ๆ ถืกๆ ฮะ
ของขึ้น แต่ว่าไส้กรอกยังขายไม้ละ 10 เหมือนเดิม
ขายอยู่ร้านเดียวนี่บ่ครับ
ร้านเดียว
คือบ่ไปขายในตลาด
มันบ่มีแนวเอาไป ซุกเอาได้นี่
ครับ พอขายได้อยู่บ่ครับเนี่ย
พอได้ซื้อขนมให้หลานกินอยู่
เห็นมาขายคู่มื้อ บ่ได้จอดซื้อเราจักเทื่อ
ซื้อที่เรามื้อนี้
เดี๋ยวสิซื้อเลย สิเหมาเลยมื้อนี้
เออ
เพื่อมันมีร้านขาย มีร้านเดียวเลยนี่ ใครมาแวะเส้นพิบูลศรีเมืองใหม่เลยพี่น้องเด้อ
พอดีอันนั้น
พิบูลศรีเมืองใหม่ ก่อนสิฮอดครับผม มาอุดหนุนเพิ่นแน่นี่
ได้แล้วก็สิไปซื้อข้าวที่บ้านนี่มา
เอาเลยซื้อข้าวมามาบ่ครับ
ข้าวแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตใส่ติดไมค์
4-5 กิโลก็นั่นล่ะ
อย่าติดไมค์เลยครับเด้อ เอา ขายไส้กรอกแล้ว ได้เงินแล้วก็จะไปซื้อข้าวมามามาหนึ่ง
จ้า
โอ้
ซื้อของมามา
ขายขาด
ให้ลูกไปโรงเรียนแน่
ขายขาดคู่มื้ออยู่บ่ครับ
มื้อขาดมื้อบ่
ฝนตกนี่ก็บ่ได้เลยเนาะ
บ่ มื้อวานนี่ก็เที่ยงมา มื้อก่อนก็เที่ยง มื้อนี้ก็มาแต่เช้าแน่มื้อนี้
ไส้กรอกเฮ็ดเองนะครับมา
เฮ็ดเองจ้า
เฮ็ดเองพี่น้อง ชิมเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวผมจะซื้อ
ชิม ชิมเบิ่ง
นี่เด้ มีผักพร้อมเด้
มีผัก มีพริก มีแจ่ว มีแล้ว บักถั่วมีแล้ว
มันจะได้กำไรอยู่บ่ มันขายมาได้ 10 บาท
บักถั่วก็โลละ 40 กะหล่ำโลละ 30
นั่นติเหรอ
ซื้อมาใส่นี่
ไปซื้อตลาดเขาบ่ให้ฮอดผักไหม
แม่นอยู่
ไม้ละ 20 พุ่นเด้
ไม้ละ 20 แล้ว อันนี้ไม้ละ 10 เกินพอกินนี่
10 บาท
บักถั่วก็ซื้อโลหนึ่ง 40 บาท
รถก็แล่นหันๆ เขาจะ
กะหล่ำก็โล 30 อันนี้
อ่ะ ลองชิมกัน
มัดละ 5 อีก
โอ้ หมูเส้นครับ ใช่ตัวละ คนต้องคนซื้อไม่เดียวให้ฮอดพักไปเลยสิ
แม่นอยู่
ลบเลยนี่
<laughs>
ลบเลยเนี่ยนี่
พอสีละย้อนเด้
นั่นนี่นี่นี่
ซื้อตั้งแต่อันใหม่เดียวเลยเพิ่นลูกสาวเพิ่นมากมากเพิ่นว่า ลูกสาวเพิ่นมากแต่ว่าหันซื้อแต่เทื่อละไม้
โอ้
นี่มันจังเข้ากันดีนี่
นั่นนั่น
นี่เข้ากันนี่
โอ้ยกินพร้อม มันจะได้กำไรอยู่บ่เนี่ย
ขิงโลละ100นี่
ขิงอ่อนๆอยู่
โลละ 100
แม่นเราขายเอาม่วนบ่
คนบางคนมาซื้อมานึงกินผักก็จนเบิดก็มี
บางหันแห้งอันกะลำโลละ70บักทั่ว120บางหันบักทั่วนั่น120เบี้ยวที่มันลง 40ก็ได้ซื้อมาใส่
แต่ก็ให้คือเก่า แต่ก็ให้คือเก่าแม่นบ่ครับ
ให้คือเก่า
มาละ10 บาทพี่น้องเอ้ย
กะลำนั่นก็อันโลละ70บางหัน
หาค่าใช้จ่ายแล้วก็ยังเหลืออยู่บ่ครับยังพอได้ใช้อยู่เนาะ
ห่วยนั่งมือได้แต่ทุน
โอ้
นั่งมือก็ได้40 บาทกำไรมันน่ะ คันมือได้ซื้อของแพงนั่นได้แต่ทุน ก็เพิ่นเฮ็ดขอใหญ่นะ
เนี่ยบักใหญ่เลยมาละ10 บาท
พ่อเพิ่นเฮ็ดขอใหญ่
แซ่บอยู่เลย
เฮ็ดขอใหญ่จังไรขายเพิ่นว่า
เฮ็ดเอง
ได้กำไรหน่อยก็สร้างมันว่าซั่น
ใช่เฮ็ดเอง
แล้วว่า
เอาลูกค้าไปก่อนนะ
ละแล้วว่าจังซั่นล่ะ
อย่างเนาะเอา ขายแล้วเราก็ไปซื้อเขาไม่มา แล้วก็ที่เหลือก็ให้ ลูกให้หลานไปโรงเรียนเนาะครับเนาะ
หลานไปโรงเรียนหลานก็สองแม่มันก็หนีแล้ว
แม่กันนี้
มีแต่ปู่กับย่าเลี้ยง หลานไปโรงเรียนหลานก็สองแม่มันก็หนีแล้ว
แม่กันนี้
มีแต่ปู่กับย่าเลี้ยง
เอาวางสัตว์
หนีไปนำ ผู้บ่าวแล้ว
แม่น่ะ
แม่นั่น
ที่ล่ะ
มื้อเช้านี่ก็พาไปปลุกไปตลาดน้ำ ตี 4บ่มีไผอัน เบิ่งตื่นขึ้นมาก็สิให้หายา
ครับ
ก็ได้ปลุกไปนำทั้งสองคือถนนออกก็ได้อัน
เฮ็ดป้ายแบบนี้เนาะไปติดไว้
ได้หม่างออก
คนจังสิเห็น
ใช่ก็บ่เฮ็ดไปจักอีก200เมตรไส้กรอก10 บาทนะ
ไส้ออกทำเอง10 บาท พร้อมน้ำจิ้มรสเด็ด
บอกพ่อเพิ่นเฮ็ดอยู่ บัดบ่อันนั้น
เขาสิได้แนมหานะเอออีก 100 200 เมตรประมาณ
แม่นอยู่ผู้ใดก็บอกแนะนำไปจังซั่นล่ะ
เพราะว่า
แม่น
มันบังเด้
มันบังบ่ได้แนมมาบ่เห็น
มามันจะเหยียบขึ้นค่อย
เขาจะว่าคันมาฮอดอะพัดแล่นไกล
มันขาดเบรกไว้เลย
เออจอดนำบ่ทันว่าซั่น
นั่นที่ล่ะ
เห็นปั๊บก็เลยแล้วนะดีกว่าอยู่
แม่นอยู่
เห็นมา ส่วนอันนั้นมาแต่ตลาดเห็น เราขายแบบเป็นปีเลยเนาะครับเนาะ
ปีแล้ว
เราขายอยู่สั่นแน่ๆบ่ได้แน่แล้ววะ
ได้ยินแต่ซื่อ มันก็สิแม่นติซั่น
นั่นติล่ะ
โอ้ย ได้ยินตั้งแต่ซื่อ
เอ้า
แต่กี้ก็ไปขายอยู่หั่นเด้
ก็เลยย้ายมาพี้บ่
ย้ายมาตั๋ว ไอ้แขกฮ้ายให้ ก็เลยย้ายมานี่
โอ้
อย่ามาเพ่นพ่านอยู่นี่ว่าซั่น
เนี่ย
บ่ต้องมาเพ่นพ่านอยู่นี่ว่าซั่น เพิ่นบอก
ก็มันเราบ่แม่นเจ้าของเนาะ ก็บอกเจ้าของเขาพุ้นตั๋ว มันแล้วแต่เจ้าของเขาจะให้ขาย
อย่ามาเพ่นพ่านอยู่นี่
ก็ยังว่า คือที่กี้ขาย คือบ่ขายอยู่หั่น ยังมาพี้ซั่นเด้
เพิ่นว่าจั่งซั่นน่ะ แต่กี้คืออยู่หั่นว่าซั่น บาดนี้ย้ายมาอีหยังว่าซั่น โอ้ย ฮ้อนแดดว่าซั่น ก็เลยไปนั่งอยู่ฮ่ม นั่งก็นั่งเอาโต๊ะเจ้าของหั่นน่ะ ไปนั่งอยู่ฮ่ม บ่ได้เข้าไปในหั่นดอก นั่งอะ อย่ามานั่ง อย่ามานี่เด้อบาดนี้เด้อ ห้ามบ่ให้มาเพ่นพ่านอยู่นี่ เว้าคือจั่งเป็นคนบ่ดีบ่งามไปจั่งซั่นนะ บ่ให้มาเพ่นพ่านอยู่
ทำมาหากินเนาะ
เอาพ่อเพิ่นไปซั่น
เอาจั่งซี้
หาหม่องว่าซั่น
อันนั้นก็เป็นที่ของแม่เนาะ เขาไปขาย แต่ผมเขาอยากให้ไปขายก็ได้ แล้วบ่มีสิทธิ์
เพ่นพ่านอยู่นี่เด้อว่าซั่น
ว่าบ่มีสิทธิ์อะไรเขา
โอ้ย เว้าเป็นตาเกลียดหลาย ผู้ใดก็ว่า โอ้ย จะเป็นเว้าเป็นฮ้ายเนาะ เว้าคือเฮาชั่วเอาโลดเอาเดือว่า อย่ามาเพ่นพ่านแถวนี้
เขาบ่แม่นเจ้าของที่
นี่อันเด็ก อันตัวนี้หนักๆ นี่ ยังเอาหนีไปเสื่องได้นี่ ยังกึ่งหนีไปเสื่อง
ปานนั้นบ่อยู่นี่
นี่ มาหาบ่เห็น ไปไสเนาะ บัดนี้กึ่งไปเสื่อง
คนที่มาเงิดแท้ เป็นผู้จังซั่นติอยู่นี่
โพดโพโล
โอ้
ก็ได้ พอมันก็ได้มาหาหม่องอยู่นี่ ก็ได้มาถางออกนี่ ฮกขนาดนี้ ก็ได้มาอยู่นี่บาดนี้
เอาจังซี่ ผมอนุญาต เพราะว่าหม่องนั้นมันจอดรถ หม่องนี้มันจอดรถยาก
แม่นอยู่
จอดบ่ได้
เอาไปขายหม่องนั้นเลย บ่เป็นหยัง เดี๋ยวผมจัดการเอง คันเอาให้นะ
ห่วยเราก็ให้คือเราเป็นเจ้าของนี่แหล้ว
ผมจะบ่ แล้วให้แล้วบอกผม ผมจะให้เราเอง เนี่ย เจ้าก็ขายม่อน แล้วก็มีไส้กรอก มันจะได้หลาย แล้วคนก็ได้จอด ซื้อไส้กรอก ซื้อบุญ
เขามาขายเป็นหมู่
ดีดีดี จังซั่นละ
มีหมู่มีพวก
เดี๋ยวผมจะมาบอกให้ ทางออก มันมีหม่องจอดรถนะ มันจัง มันจะแวะง่าย ติดป้ายกันเนาะ
เลย
ติดป้าย ติดป้ายได้สิเลย
สุกจักอันน่ะบัดนี้
เขาเจ้าก็จอดรถดีเลยเราอยู่หั่น
เออ ยามขายหมากม่อน หมากม่อนก็มีสองร้านก็เป็นตาจอดได้ล่ะ นั่นก็ได้นั่งขายแต่แนวเดียวเนาะ
แม่น อันนั้นอยู่ ดี มันสว่างสว่าง
อ่ะ นี่ละก็ อันนั้นเป็นที่ของแม่ ของแม่ดม ของแม่เจ้าของนี่ล่ะ แต่ว่าอ้ายแล้วมาปลูกเมาะ อัน
ม่อน
หมากม่อน หมากม่อนขายเนาะ แล้วก็ให้
บ่เคยเห็นจักเทื่อ ยังว่าได้ยินแต่ชื่อ
ไอ้ป้า
ชื่อหยังก่อจ้า
เรามาเฝ้า เพิ่นบ่ให้ขายหม่องหั่น ก็สิไปบอกให้ เราไปขายหม่องหั่น จะบอกให้ มันจะมีหม่องจอดรถ อันนี้มันจอดยาก มันอันตรายเนาะ ตามนั้นนะ แล้วถ้าไส้กรอก ย้ายมันสุกก่อน
ศูนย์ได้นั่น ศูนย์ได้นั่น
อ่ะพี่ อ่ะพี่ มากินไส้กรอกไส้กรอกให้
ศูนย์ก็เป็น
ศูนย์
เตะซ้ายเตะขวาโลด
ศูนย์ผู้ใด
ศูนย์ขึ้นซื่อๆ นี่แล้ว โคตรพ่อโคตรแม่มึงบักควายอยู่
เออ
บักเขียด
อันนี้มันเครียดวะ
แต่พ่อกูก็ยังบ่ได้
กินดีบ่
ให้กูจังซี่ว่าซั่น
เราเนี่ยเว้าสิบ่ เราเว้าเองบ่
เราเว้าเอง
เว้า
มาซื้อไส้กรอกได้เงินเทื่อละ 10 บาท มาซื้อไส้กรอก
ระวังรถ ระวังรถ มีแล่นเข้ามาเลย
ซื้อไส้กรอกแน่ไม้หนึ่งว่าซั่น เอาซาวซาเหือเงินบ่มี
มากินไส้กรอกเร็วไส้กรอก
ซื้อให้ เอาอยู่บ่ไส้กรอกนี่ เอาอยู่บ่ ไปยังไงเครียดเลย โอ้
เอาว่ะ
บ่เอาเลยวะ
บ่เอาเลย เครียด
ขึ้น ขึ้น ขึ้นหลาย
เอาไส้กรอกมาครับ
ขึ้นหลาย ขึ้นหลาย
เอา 20 บาทเพิ่นก่อนนี่ ใช่ว่าคล้ายๆ แล้ว โอ้ คือท่าทางแต่ว่าไปซื้อไส้กรอกให้กิน เครียด แสดงว่าเครียดคักตัวนี้
เออ เครียดคักแฮง
พันตำรวจเอกว่า
พันตำรวจเอก
ดึงเอาผักนี่ล่ะ
นั่นทั้งหมด 20 บาทได้ผักถุงหนึ่ง คุ้ม
ซองใหม่เอ้ยนี่ เออ
เสียบ
เดี๋ยวเที่ยงกัน
บ่เห็นบ่
ซื้อเบิดนี่ซะบ่ เพิ่นว่าบ่มีเงินเพิ่นว่า
เอาอยู่บ่
บ่เอา
เอาอยู่บ่ ยาสูบ
เบิ่งรถ
นี่เอาครับอยู่บ่ เอ๊ะ นี่ซื้อให้ไหม
เมื่อนี้ได้เดี๋ยว
เอาอยู่บ่ ไส้กรอกเด้อซื้อให้ เอาอยู่เนาะ
ครับ
เออ เอา
เบิ่ง เบิ่งรถ เบิ่งรถ
ไอ้จังหวะไอ้ 50 เนาะ
จ้ะ
รวมกันทีเดียว
เราเองแบบ รถ
เออ
ขอไปลูก เอาไป
ขอบคุณครับ
เออ
เบิ่งรถ เบิ่งรถ
ไปใช้ละบัดนี่
ผมครับผม
ฮะ ทีมไม่ยากหรอวะ ทีมซื้อๆ อ๋อ ผู้กองกูแน่นอนเลย ไม่ไรก็มายาสูบนี่ อันนี้เอากินไหนไม่อยากเอาไปไหน
เอายาสูบ งูปังปังงูวับปุ๊บ
ทีมไฟแช็ก ทีมไม่ยัง ทีมซื่อๆ มัน เขาอยู่มาทีม
ฟังมามันถาม เราบอกว่าดูเรื่องมันบอก
ยังบอกสั่งเลย
ยังบอกสั่งให้ผู้กองกู เราก็เดี๋ยวละ ยังไปยังมาอยู่นะ เบิดมือมันบอกครับ
เบิดมือแล้ว
เสียนมัน
เรียนอยู่นี่ ไปนั่งอยู่หั่นน่ะ ฟ้องเพิ่นอยู่หั่น อ้าว 150 60 เป็น 170
170 ไอ้ดีได้ขาดทุนได้ ทำไมได้ 10 บาทอยู่
170
อันนี้สองถุงพอ อ่ะ อันนี้ใส่ถุงหันให้นะ 170
จ้ะ
ประมาณ 170 180
จ้า
ว่าตัดสูงเนาะ อ่ะ ใส่ถุงบัดนี้ นี่ โอ้ หอนแท้
ใส่ถุงต่างหากแล้ว
ถุงต่างหาก มันสิลวก
ใส่ มันสิลวกผัก
เอาให้ 300 ไม่ต้องทอน เออ
ขอบคุณค่ะ
ใจดีเลย อุดหนุน อุดหนุน
อยู่ดีมีไส้เด้อ อยู่ดีมีแฮง
ครับผม
ห่างให้มีเด้อ
สาธุครับ นี่ครับ
ให้มีให้
มาเด้อ
หลั่งมาไหลมาเทมาเด้อผู้ข้า
เส้นออกมาจากพิบูลประมาณสัก 2 โลนี่ละ อยู่ข้างทางเนี่ย ร่มสีแดงๆ นี่ละ กับสีเขียวนี่ แซ่บครับพี่น้องครับ ฝากด้วยนะครับ FC กกแต้สตูดิโอครับ สวัสดี สวัสดีครับ